Eliminate Opponents at a Chromed Named Location เพื่อนๆจะต้องฆ่าคนณเมืองที่มันถูกโครมกลืนกินพื้นที่นะคะ ถ้ากดที่ชื่อ Quest เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายดาวขึ้นบอกแบบนี้ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเมืองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงตามเนื้อเรื่องของเกมแน่ๆทรายคิดว่าควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้ทั้งในโหมดธรรมดาอย่าง Zero Build Build ก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปทำเป็นทีม Rumble กดที่ Change นะคะ แล้วก็ไปที่ Discover ดูตรง Bar Epic นะคะ มันก็จะมีโหมดที่ชื่อว่า Team Rumble โหมดนี้เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถที่จะตายเกิดตายเกิดได้ตลอดเวลานะคะ จนกว่าแมตช์จะจบ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะมีโอกาสฆ่าคนได้ง่าย แต่ข้อเสียก็คือว่าบางครั้งวงมันจะไม่ไปยังเมืองที่เราต้องการ ไม่ใช่เมืองที่เราสามารถทำ quest ได้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสักตาหนึ่งละกัน เข้าทีม Rumble มานะคะ ทรายก็พยายามไปฟาร์มกระสุนไว้ก่อนค่ะ เพราะคิดว่ามันจะต้องมีการใช้กระสุนเยอะอย่างแน่นอน ก็เน้นเป็นอาวุธโครมก็ดีค่ะ เพราะว่าใช้ไม่ค่อยยาก เนี่ยค่ะ วงมันเป็นใจด้วยค่ะ มันอยู่เมืองโคนี่ เป็นเมืองที่สามารถทำ quest นี้ได้พอดีนะคะ ทรายก็เลยอยู่ยาวๆ แล้วก็ตานี้ฆ่าคนได้เหมือนจะเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จบที่ประมาณ 6 คนต่อตานี้นะคะ ตอนแรกทรายก็คิดว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ ทำในทีม Rumble ไปไปมาๆค่ะ พอเล่นตานี้จบก็กะว่าทำสัก 3 ตา 4 ตามันก็คงจะครบแล้ว แต่มันไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าทีม Rumble เนี่ย อย่างที่บอกไปว่าวงมันสุ่มใช่ไหมคะ ก็ถ้าเกิดว่าวงมันเป็นใจมาตรงโคนี่อย่างเงี้ย มันก็จะดี แต่บางครั้งค่ะ มันไปตรง Rave Cave อย่างเงี้ย ขึ้นไปล็อกแจม ซึ่งเราไม่สามารถทำ quest ได้ เพื่อนๆก็ต้องเลือกเอาว่าจะมาลุ้นทำในทีม Rumble เพื่อที่จะรอดูวง หรือว่าจะลงไปตามเมืองนั้นๆ ไปฆ่าคนเลย สำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนี่ย ก็อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ ก็หลังจากเสียเวลาที่ทีม Rumble มานาน ก็เลยคิดว่าลองมาเล่น Squad ดีกว่านะคะ คือทรายเล่นโซโล่ใน Squad เลย เพราะว่าก็ถ้าเกิดพอฆ่าได้บ้างเนี่ย เจอคนที่ฝีมือไม่ต่างกันมากใช่ไหมคะ ก็อาจจะพอยิงได้แบบตาละคน2คนก็ยังดีดีกว่าแบบไปลุ้นอะไรที่มันแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย แล้วก็ตานี้เหมือนจะโชคดีค่ะ เจอตี้บอทเยอะมากๆ ทำให้ทรายเนี่ยมีโอกาสได้เจอคนนะคะ เจอ เอ้ย ไม่ใช่ได้เจอคน ได้ฆ่าคนตามเมืองพวกนี้ค่อนข้างเยอะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนจริงๆ ทรายคิดว่าทรายน่าจะตายไปนานแล้วนะคะ ไม่น่าจะอยู่รอดมาจนถึงแบบอัดคลิปถึงตอนนี้ได้อะค่ะ เพื่อนๆอาจจะลองดูทีม Rumble สักตาหนึ่งว่ามัน work ไหมนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ work เนี่ยก็มาเล่นโซโล่คือลงคนเดียวในโหมด squad คือ บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลงคนเดียวใช่ไหมคะ แล้วฝีมือการเล่นเราปกติไม่ได้เก่งมาก มันมักจะจับให้เราเจอกับ ห้องที่เป็นห้อง bot ด้วยค่ะ คือเหมือนกับอาจจะเป็นห้องที่มี bot คละมาด้วย ไม่ใช่คนอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าเป็นคนอย่างเดียวก็เหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบอย่างทรายเนี่ยโชคดีเจอห้อง bot ใช่ไหมคะ เจอห้อง bot ประมาณนึงเราก็ไปเจอในเมืองที่เราลงไปพอดีนะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถทำ quest นี้ได้ง่ายๆเลยค่ะทรายจำได้ว่าจบตานี้ยิงไปประมาณ 12 ตัวมั้งก็ถือว่าเยอะมากค่ะ ก็เหมือนครึ่ง quest เลยอะ Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet Prompt Pay หรือสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนทรายไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ